<laughs> นะ 2 หรือ 4 หรือ 5 เนี่ย เดาๆเอา FC นะ แอดอาจว่าอาจจะ 4 อาจจะถึงขั้น 4 คนขึ้น 4 คนขึ้นนะ อาจจะถึง 5 แอดก็ไม่แน่ใจนะ แต่คนเดียวนี่เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ FC เดี๋ยวก็ดูกันนะครับ มันจะเด่น มันจะเห็น มันจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวัน ตอนนี้เนี่ย นักข่าวเนี่ย เขาประเมินหมดแล้ว FC นะครับ เขาประเมินหมดแล้วว่า ใครโดนอะไร ใครแบบไหนยังไงเนี่ย นะ มันชัดเจนหมดแล้ว ตอนนี้ แต่หัวหน้าเนี่ยจะเยอะหน่อย <laughs> หัวหน้าจะโดนเยอะกับเพื่อนลูกน้องอาจจะโดนน้อยหน่อยนะครับแต่หัวหน้าจะโดนเยอะกับเพื่อน เพราะหัวหน้าออกเป็นผู้ออกแบบเนาะ เป็นผู้ออกแบบในเรื่องราวนี้ ก็จะเยอะ และอัตราส่วนก็จะเยอะตามนะครับ มันก็เลยเราก็เลยเห็นไง เห็นว่า ในการเดินเรื่องของเรื่องพวกนี้นะครับ เดินใครเป็นคนมีหมากในเรื่องนี้บ้าง เดินหมากในเรื่องนี้ใครเป็นตัวละครตัวไหนยังไงเขารู้หมดแล้ว พูดง่ายๆว่า สายข่าวเนี่ยเขารู้กันหมดแล้ว เขารู้หมดแล้วเพราะว่าสายข่าวจะเร็วมาก FC เร็วจริงๆนะ บางเรื่องเนี่ยเรายังไม่รู้เลยเขารู้ก่อนเลยนะครับบางเรื่องเนี่ยเรายังไม่รู้เลยเขารู้ก่อนเราหมดเลย เขาเร็วสายข่าวเขาเร็วเขามี ข่าววงในกัน เขาจะถึงกันหมด ไปไหนยังไงใครอะไรยังไงเนี่ยรู้จักกันหมดเลย ถ้าอยู่ในวงการนี้นะ FC จะรู้กันหมดเพราะฉะนั้นเราก็คอยดูกันต่อไป ว่าเรื่องราวอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็มีใครบ้าง ที่มีส่วน กับเรื่องราวนี้นะ แต่บอกได้เลยนะ ว่าผิดแน่นอน งี้ดีกว่าผิดแน่ๆ ผิดเยอะด้วยอ่ะไม่ใช่ผิดธรรมดา คุณวีโวนะครับสวัสดีครับผมนะครับก็ทักทายกันนะช่วงเย็นๆมืดๆดึกๆนะครับ ก็ รอกันนะครับรอกันต่อไป แต่ก็ขอให้มันกระจ่างผิดคือผิดนะ FC เนาะ ผิดก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับถูกก็ว่าไปตามนั้น เกิดมาเป็นผู้เป็นพ่อแม่คนก็ลำบากใจเนาะ ลำบากใจแล้ว ต้องทำใจด้วย ว่าเอ้ย โดนได้ยังไง เห็นไหม สวัสดีครับผมนะครับก็มาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับผมนะครับ โดนได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย FC พ่อแม่ก็ต้องเครียดแหละ แต่ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ ตอนนี้ชาวบ้านเขารู้กันทั่ว ชาวบ้านรู้กันหมดแล้วนะ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงตามหลักเขาก็รู้เขาอยู่แล้วล่ะ ชัดเจน แล้วยิ่งจะให้ผู้ให้กำเนิดมาเป็นพยานให้ด้วยนี่โอ้โหบันเทิงละงานนี้นะครับ เท่ากับขึ้นประหารเลยนะ <laughs> นะ เท่ากับขึ้นประหารเลยนะ ถ้าให้ผู้ให้กำเนิดมาให้ถ้าให้ยายขึ้นมาให้พยานเป็นพยานเนี่ยโอ้โหงานนี้ไปใหญ่เลย ก็ถ้าพูดไปตามความเป็นจริงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น FC ตอนนี้เขาพยายามหลีกเลี่ยงอยู่พยายามหลบหลีกแล้วก็หลีกเลี่ยงอยู่ แค่พูดง่ายๆนะ FC นะแค่รูปภาพ รูปคลิปรูปอะไรเนี่ย ก็เพียงพอแล้วล่ะ เพียงพอแล้ว เพียงพอแล้วที่จะดำเนินการต่อไปได้เพียงพอแล้ว ไม่ต้องไปรอ หาประจักษ์พยานเพิ่มเติมนะครับก็ว่าอันนั้นถ้าจะเอาก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง ก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถามว่าเพิ่มไหมมีโอกาสเพิ่มเยอะ FC มีโอกาสเพิ่มเยอะเพราะฉะนั้น เรื่องพวกนี้เนี่ยใจเย็นๆนะ FC นะ ใจเย็นๆมันมีแน่ มีเพิ่มแน่นอน หลังจากดูรูปการแล้วเนี่ย ดูเหตุการณ์แล้วเนี่ยมีโอกาสเพิ่มเยอะ ขอให้ขึ้นไปถึงอัยการนะครับ เดี๋ยวก็รู้ FC นะเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เรื่องสองก็เยอะนะครับเรื่องสองนั้นรายละเอียดเยอะมากแล้วผู้คนเขาก็จับจ้องตลอด จับจ้องตลอด ตอนนี้ก็ออกข่าวไปแล้วนี่นะครับช่องไหนอ่ะ มี ช่องสองช่องมั้งที่ออกข่าวไปแล้ว ตอนนี้ก็ดังทีเดียว <laughs> นะ ไม่ได้แพ้กับ ผู้พี่เลยนะครับไม่ได้แพ้พ่ายกันกับผู้พี่เลย ผู้พี่ก็กำลังรออยู่ กำลังรอจบอยู่ แต่ผู้น้องเขาก็ ดังไปก่อนแล้วล่ะ พาดข่าวไปเรียบร้อยแล้วนักข่าวก็เอาไปออกอากาศไปแล้วนะครับออกอากาศไปแล้ว แล้วก็รอผู้พี่บ้าง เห็นไหมรอผู้พี่บ้าง ผู้พี่ก็เร็วๆนี่แหละตามกันมาเร็วๆเนี่ยภายในสัปดาห์นี้ด้วยแหละคิดว่านะไม่ข้ามสัปดาห์หรอก ไม่น่าจะข้ามสัปดาห์ รออดใจอีกนิดนึงนะรออดใจอีกนิดนึง ก็ต้องทำใจนะเพราะว่าเรื่องนี้มันใหญ่เกินไปไง ถ้าเขากล้าทำก็ต้องกล้ารับแหละ FC แต่ตอนนี้เขายังไม่รับเลยนะครับ เขายังพูดหน้าตาซื่อๆอยู่ <laughs> พูดหน้าตาซื่อๆอยู่ ก็แปลกใจเหมือนกันนะคนเราเนาะ เขาก็ซื่อๆจนได้เนาะก็คุย เหมือนจริงจังอะ หน้าตา ซื่อๆคุยแบบ คุยเรื่องไม่จริงแต่คุยแบบเหมือนจริงอ่ะ คุยแบบเหมือนจริงแต่เรื่องไม่จริงนะแต่คุยแบบจริงมากจริงจังมาก คุยแบบไม่ยิ้มแย้มอ่ะ FC คุยไม่ยิ้มแย้ม เขาแข่งกันดังเหรอ <laughs> คุณสุกัญญานะครับเขาแข่งกันดัง ใช่ <coughs> แต่น้องไปแล้วน้องเขาขึ้นพาดหัวข่าวไปแล้ว เขาออกสื่อไปแล้ว ตอนนี้นะ เขาผ่านขั้นตอนแรกไปแล้ว แต่นี้รอพี่ชายก่อน <laughs> รอพี่ก่อน เดี๋ยวพี่ก็ตามมาติดๆแต่พี่จะดังกว่านะถ้าตามมาแล้วก็ดังแน่นอน ดังกว่าแน่นอน ตามหลักก็น่าเห็นใจเขาเหมือนกันนะ ถ้าเขาโดน ทั้งผัวทั้งเมียเนี่ย FC แล้วใครจะดูลูกเขาอะ แต่ลูกเขาก็ไม่ได้เล็กๆนะลูกเขาคงโตหมดแล้วล่ะ นะ อันนี้นะคือประเด็น FC นะ คือประเด็น คือพูดง่าย โดนยึด หมดทุกอย่าง FC นะโดนยึดหมดทุกอย่างเพราะคดีนี้มันเป็นการคดียึดคืน เสียหายไปแค่ไหนเขาก็จะยึดคืนประมาณเท่านั้นเลย ไม่ได้ใช่ไหมทำแบบนั้นไม่ได้ใช่ครับผม แต่เขาก็ทำหน้าตายดีเหมือนกันนะ FC นะ <laughs> เขาคุยจริงจังมากอ่ะคุยจริงจังเลย โต้ตอบได้ทุกช็อตทุกเม็ด จริงจังแหละ นะ เขาคุยจริงจังมากนะ FC นะแอดว่าเขาคุยจริงจังมาก คุยเอาเป็นเอาตายคุยนู่นนี่นั่น คือ แล้วเขาก็ให้คะแนนน่ะเอาพูดง่ายๆนะ ให้ ให้เปอร์เซ็นต์น่ะ เขาไม่เชื่อกันเลยเชื่อไหม FC นะเขาไม่เชื่อเลยนะว่า เขาจะพูดจริง เกือบ 100% น่ะ <laughs> ไม่เชื่อเลย เพราะอะไรอ่ะ เขาบอกว่ามันเยอะเกินไปไง คนที่เขาออกมาน่ะออกมาเผยตัวเองว่าโดนยังไงแบบไหนอะไรยังไงเงี้ยเขาเผยมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาเลยสงสัยนะครับว่าถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงเขาจะออกมาได้ยังไงถูกไหมล่ะ ก็เป็นการเสี่ยงที่เขาจะโดน ย้อนกลับคืนหรือโดนฟ้องได้ถูกไหมถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริง เขาจะมาพูดทำไม อันนี้มันออกมาเยอะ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 ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคนเขาดีจริงๆเขาคงไม่มีเรื่องพวกนี้ตามมาเยอะขนาดนี้หรอก เอาจริงๆ ไม่รู้เหมือนกันนะเขาอ่านหรือเปล่าเขาไม่อ่านหรอก แอดว่าเขาไม่อ่านหรอกเขาไม่ดูเลยล่ะ คอมเมนต์นี่โอ้โหเกือบ 100% เขาไม่เคยเชื่อเขาไม่ได้นั้นเลยแหมคนเราเนี่ย การที่คนเราจะคิดมีความคิดเห็นแบบเดียวกันตรงๆกันเนี่ยแบบเดียวกันเนี่ย โอกาสที่จะผิดพลาดมันน้อยมากนะแอดว่านะเพราะทุกคนเขาก็ มีความคิดนะครับว่าอันไหนถูกอันไหนผิดเขาก็คิดได้เหมือนกัน คิดได้เหมือนกัน เหมือนเรื่องของช่างใหญ่เนี่ย ทำไมเขามีความเชื่อมั่นว่า แกเป็นผู้บริสุทธิ์ล่ะ เขาก็ตึกตองได้เองเขาก็คิดเอามาคิด เอาสร้างมาเป็นหลักการเอามาคิดได้เหมือนกันว่า มันสมเหตุสมผลหรือไม่ มันใช่หรือเปล่าถ้ามันใช่มันคงไม่ได้มีปัญหา นะ FC ก็ดูสิอย่างเนี้ย ผ่านมาเท่าไหร่ประมาณสัปดาห์กว่าเองมั้งเอ็ดว่าเนี่ยเขาจะออกหมายอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ใช่ไหม แต่ถามว่าของช่างใหญ่นะอันนั้นมันคดีหนักนะ คดีเนี่ยคดีหนักนะ กว่าจะออกได้อะเป็นปีนะ FC เป็นปีอ่ะ คือความแน่ใจเขาแทบจะไม่มีเลยอ่ะพูดง่ายๆความแน่ใจเนี่ย ไม่มีเลยอ่ะ ความแน่ใจเขาไม่มีเขามีมาจนกระทั่ง คนเก็บฟืนอ่ะ นะต้องเอาคนเก็บฟืนไป ถึงจะได้ออกหมายมา FC เป็นปีกว่า ต้องหา ไอ้บทสมทบเข้ามาหาคนสมทบเข้ามา มันถึงจะมีน้ำหนักถึงจะออกหมายได้ ถ้าออกลอยๆเขาก็ไม่ออกให้ แต่อันนี้นะผ่านไปสัปดาห์เนี่ยเขาจะออกแล้วเนี่ย <laughs> เขาจะออกแล้วมันเร็วมากนะ FC เร็วมาก ถ้าเรื่องอันไหนมันจริงจังเนี่ย FC นะ มันจะรวบรวมได้เร็วมากแล้วมันก็สอดคล้องกัน กับความเป็นมาเป็นไปหลักฐานมันค่อนข้างจะแน่นหนาแล้วมัด แบบดิ้นไม่หลุด ในลักษณะนั้น แต่ถ้าอย่างของช่างใหญ่เนี่ยถ้า คือทุกคนดูตามกันมาเป็นปีอะ ปีกว่า ถ้ามันมีหรือมันมีส่วน สักหน่อยเนี่ยเราก็จะเชื่อนะ แต่นี่มันไม่น่าเชื่อเลย มันไม่มีไปถึงนั่น ถึงให้ความว่า ให้ความคิดของเราว่ามันน่าจะใช่ มันน่าจะใช่ มันน่าจะ ตามที่เขาว่ากัน มันน่าจะเป็นแบบนั้น แต่มันก็ไปไม่ถึงตรงนั้นสักที แต่อันเนี้ย อย่างข่าวเนี้ย มันสอดคล้องกันไปหมด FC มันสัมพันธ์กันไปหมดเลย นะ กับ ผู้ที่เสียหายนะ กับผู้ที่หลอก ถูกร้องเนี่ย มันสัมพันธ์กันจริงๆ สัมพันธ์เลยนะ มันมีสมเหตุสมผลทั้งนั้น ในการสมเหตุสมผลตรงนั้น มันถึง สร้างความเชื่อให้กับ สังคมหรือว่า ทั่วๆ ไปไง เขาถึงเชื่อเพราะอะไร มันมีเหตุมีผลของมัน แต่อันนี้มันไม่มี <laughs> มันยังหาไม่ได้ หาหลักฐานอะไรที่มันชัดเจนอะไรสักเรื่องก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ ใช่ครับผม มันไม่มีอะไร เราวิเคราะห์กันไปหมดแล้ว เรื่องนี้บอกตรงนะครับ